อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิสัตถาเทวะมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสายุคานิ อัตถะปุริสะปุคคะลา เอสะภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัน อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะ โพตัญจะมหาราชาตะวัง มังโปสัทธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสกุปัชชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริ ปุตโตภะวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริ ราหูปสมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นะสันตุปทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน สุคะโตโลกะวิทูอนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิสัตถาเทวะมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติสุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆญายะปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามีจิปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยะทิทัง จัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสะปุคคะลาเอสะภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเณยโยอัญชะลีกะระณีโยอนุตตะรังปุญญักเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนันอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัทธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัชชัง ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโต ภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสนังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริ ราหูปสะ มะนังธัมมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโร สัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนุตตโรปริสัทธมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกกาลิโกเอปัสสิโกปะเนโกปัจจตังเวทิตาโพนิเวติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโชปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆเยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสมิติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสโยคานิอัตถปุริสบุคละเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกลานิโยนุตตรัมมุนิเกตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนันอุป สันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพ ตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัทธุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโว เยสโก ปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะ เยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสนังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสพเพโร ทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสพเพ พยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสพเพโรคาวูปสเมนตุเต